ปรุงเอาปูนขาวมาโรยให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็เอาขี้ม้ามาโรยค่ะเพื่อนๆ
ผู้ช่วย
จิ้มมั่วไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้เราสองคนตายายมาที่สวนใกล้ๆบ้าน เป็นสวนแรกค่ะ เราจะมาคืนสวนนี้กันค่ะ สวนที่นี่ก็จะเป็นสวนปิดค่ะเพื่อนๆ เราต้องไขกุญแจเข้าไปค่ะ เป็นสวนที่มีความส่วนตัวสูงมาก นี่จะเป็นสวนของคุณป้าลินดา ป้าฝรั่งค่ะ ปุงจะแบ่งเมล็ดมะเขือเทศมาให้เขาเพาะ เขาก็เอาขี้ม้ามาหว่านไว้เต็มแล้วค่ะ นี่ก็เป็นสวนของลุงฝรั่งค่ะ คนนี้เขาจะขยันมากเลย เขาจะขุดดินตลอดกลับหน้าดิน เตรียมใส่ปุ๋ยขี้ม้า รอบๆข้างนี้เขาก็จะปลูกหมดเลยค่ะ พื้นที่เขาน้อยแต่เขาก็จะปลูกเยอะ สวนของเขาทำสะอาดสะอาดค่ะเพื่อนๆ สวนนี้จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสงที่รับมาจากดวงอาทิตย์ค่ะ สวนของเราก็จะโล่งมากเลยค่ะ ปุงกับแดนได้มาขนของออกไปหมดแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะมาได้สวนนี้อีก เก็บของออกไปหมดแล้ว ดอกไม้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกอันนี้กำลังออกในช่วงฤดูนี้ค่ะ แดนเก็บบรรยากาศภาพของสวน อันนี้ก็เป็นต้นดอกไม้ เดี๋ยวดอกเขาก็จะออกมาค่ะ สวนนี้ก็หว่านขี้ม้าเต็มเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่เอาขี้ม้ามาทิ้งกันแบบนี้หรอก เขาจะให้สวนโล่งแบบไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลย พอปรุงมาทำปั๊บก็มีคนทำตามเต็มเลยค่ะ ยังไม่มีคนมาเยอะเท่าไหร่ค่ะ เขาจะมีคนบริหารจัดการอยู่ที่เนี่ยค่ะ เขาจะมาตอนช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ย ใครมีอะไรก็จะมานั่งคุยกันอยู่ที่เนี่ย เป็นที่ดื่มกาแฟสูบบุหรี่ ดื่มเบียร์ค่ะ ทางด้านบนที่เห็นแห้งๆอยู่นี้จะเป็นต้นองุ่นค่ะ กิ่งองุ่นจะยาวไปเลื้อยทำเป็นร่มไม้ได้ เขาไม่กินกันนะคะเพื่อนๆ องุ่นนี้จะมีเมล็ดแล้วก็เปรี้ยว แต่ปรุงเนี่ยชอบกิน เวลาลูกเขาออกมานี่จะสวยเป็นพวงเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนนี้เขาเอาใบไม้มากองค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้ค่ะ เขาจะให้ดินโล่งมากเลยไม่มีเศษอะไรเข้ามารบกวนในสวนของเขา ตอนนี้เขาเอาใบไม้มาเต็ม ทำเหมือนปรุงทำค่ะ เพราะว่าผลผลิตของปรุงที่ปลูกอยู่ที่เนี่ยสองปีได้ผลผลิตดีมากค่ะ คนที่เขามีเวลานะคะ เพื่อนๆ พวกคนปลดเกษียณนะคะ เขาก็จะมาดูแลสวนเขาตลอด แล้วบ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ มีที่ทิ้งขยะให้เรียบร้อย แล้วก็มีห้องน้ำ อันนี้เป็นแมวประจำถิ่นค่ะ เวลามีนกหรือมีหนูเข้ามาเขาจะจัดการค่ะ จะคอยดูแลอยู่แถวเนี้ย แล้วก็คนที่เนี่ยเขาก็จะมีอาหารไว้ให้ เปิดประตูบ้านเขาไว้ให้ค่ะ โอ้ดินตรงนี้เขาทำเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ บ้านที่เป็นหลังๆนี้ก็จะเป็นบ้านที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อจะเก็บของบ้าง แล้วก็ในช่วงฤดูร้อนที่เขามาปลูกผักเขาก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ได้ มาทำอาหารปิ้งย่างที่นี่ แต่ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าค่ะเพื่อนๆ เขาจะเอาแก๊สมาแล้วก็มาหุงต้มทำอาหาร แล้วก็มาปิ้งย่างกันที่นี่ค่ะ ในขณะที่เรารอคนที่มาที่สวนเนี่ยค่ะ เป็นคนที่จัดการในสวนก่อนจะมาเนี่ย เดี๋ยวปุงจะขุดต้นกระเทียมนี่ไปทั้งหมดเลยค่ะ ปีที่แล้วปุงปลูกไว้เต็มเลยแต่ไม่ได้ผลผลิต หญ้าขึ้นเต็มเพราะว่าปุงกลับเมืองไทยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาเนี่ยไปให้หมดไปปลูกที่สวนใหม่ค่ะ รากของเขาจะอยู่ลึกมากเลยค่ะ เสียดายค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รากออกเต็มเลย รากอยู่ลึกมากอะ ดินแถวนี้จะดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผมเอาเศษ ใบไม้ใบหญ้าไว้ตรงเนี้ยเต็มไปหมด ดินกำลังเริ่มดีแล้วค่ะไส้เดือนเต็มหมดเลย เดี๋ยวปรุงจะขุดให้หมดก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะเลยค่ะ หลายสิบต้นเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปปลูกที่สวนใหม่กันค่ะ อันนี้จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปรุงจะขุดเอาต้นเขาไปปลูกที่ใหม่ด้วยค่ะ ก้านเขาใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ปรุงได้ขุดไปครั้งนึงแล้วค่ะ ตอนที่มาย้ายสวนที่เนี่ย นี่จะเป็นไหลของเขาที่เอาที่ออกมาทางด้านนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกุญแจสองดอกที่เราคืนค่ะ แล้วก็นี่เป็นกระดาษที่เราเขียนว่าเราเลิกจากสวนนี้แล้วค่ะ ก็มีคนมารับที่นี่เขาก็จะคอยดูแลแบบนี้ค่ะ
Hvad siger du?
ตอนนี้แดนก็กำลังคุยกับคนที่ทำงานอยู่ในนี้ค่ะ คนนี้นิสัยดีมากเลยที่ปรุงมาเช่าสวนที่นี่เขาก็คอยจัดการนี่ อันนี้จะเป็นเลขาของคนที่ทำงานอยู่ในนี้คอยดูแลเรื่องสวนเรื่องเงินเรื่องกระดาษค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนมาเช่าหรอกค่ะ ต้องประมาณเดือนพฤษภานู่น
Han siger
ถ้ามีคนเข้ามาดูสวนในช่วงเดือนพฤษภาเขาก็จะดูว่ามีใครจะมาเอาบ้าง ที่นี่เขาจะรอคิวยาวนานมากค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องรอเอาเงิน <laughs> ต้องรอก่อนถ้ามีการติดต่อว่ามีคนมาดูสวนแล้ว แล้วเขาก็เอาเงินมาให้แล้ว เดี๋ยวคนที่ชื่อนีน่าที่เป็นฝรั่งผู้หญิงใจดีเนี่ยเขาก็จะโทรไปหาเราให้เรามารับเงินค่ะ
Får han øh, ny skjort på?
นีน่าเขามีรูปอันนี้ด้วยค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนที่คอยดูแลสวนให้ <laughs> ตลกมาก แต่ก็น่ารักดีค่ะ ตอนนี้เสื้อก็ขาดแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนเสื้อให้
Hvis nu I finder ud af, at I fortryder, så kan I jo komme og blive skrevet op igen.
อืม ja.
Ikke?
Tusind tak, det er
Så kan det jo være, der er en.
meget.
Ja. Ikke? Okay.
ตอนนี้เราสองคนก็เอากระดาษไปยื่นให้เขาแล้วค่ะ ว่าเราจะไม่มาอยู่ที่สวนนี้อีกแล้ว แล้วก็คุยกับเขาขอบคุณเขา คนนี้เป็นผู้หญิงคนเดนมาร์กที่น่ารักมากๆอีกคนนึงค่ะ ตอนนี้พวกเราได้เดินมาถึงสวนใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกับสวนเก่าเนี่ยค่ะ ปุงก็ให้แดนนั่งตัดรากกระเทียมออกแล้วก็ต้นของเขาออกบ้าง เดี๋ยวปุงจะไปเตรียมดินทางด้านนู้นค่ะ อันนี้ต้นของเขาเราก็เก็บไปทำอาหารค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหัวของเขาแล้วก็มีรากอยู่ เวลาเราเอาไปปลูกเขาจะได้แตกรากใหม่ค่ะ ผู้ช่วย แปลงตรงนี้เป็นแปลงที่ปรุงปลูกกระหล่ำปีเมื่อปีที่แล้วค่ะ ต้นของเขายังเหลืออยู่เลย หญ้าก็เยอะค่ะเพื่อนๆ รากหญ้าออกเต็มเลยค่ะ แต่มาสังเกตดูเวลามีรากหญ้าไส้เดือนก็อยู่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ปรุงต้องมาเอาหญ้าออกอีกเยอะเลย ถ้าไม่งั้นนะหญ้าขึ้นเต็ม ฝนตกมาก็เต็มเลยค่ะ กำลังแตก หญ้าได้น้ำฝนได้ความร้อนก็แตกรากออกมาเต็มเลยค่ะ ดินกำลังเริ่มดีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วปุงไปเอาดินมาจากในป่าแล้วก็ใบไม้มาจากป่ามาใส่ไว้ค่ะ ได้วัตถุอินทรีย์ ใต้พื้นดินนี้ก็จะมีสารอาหาร ไม่ให้ผักของเรา โอ้ไส้เดือนเต็มเลยค่ะ ไส้เดือนเยอะแยะหมด แปลว่าดินของเราดีมาก <laughs> ปรุงเอาปูนขาวมาโรยให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็เอาขี้ม้ามาโรยค่ะเพื่อนๆ
ผสมดินกับขี้ม้ากับปูนขาวให้เข้ากันก่อน เน้นตัดรากให้จนเกือบจะหมดเลยค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย เดี๋ยวมาลองปลูกกันว่าจะขึ้นหรือเปล่า จิ้มลงไปแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ตอนนี้อากาศเขายังหนาวอยู่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขาอาจจะขึ้นมาให้ เพราะว่าดินยังชื้นอยู่ค่ะ จิ้มมั่วไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนาะ <laughs> ปลูกไปให้หมดเลยค่ะ หัวไม่ได้กิน ได้กินใบก็ยังดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับสวนแบบนี้ไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ แต่ปุงจะปลูกไปให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ปรุงก็ได้ปลูกกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นให้หรือเปล่า เพราะแดนตัดรากเยอะเหลือเกิน ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวปรุงก็จะเอากระเทียมมาแซมไว้อีกค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่ปรุงปลูกไว้เมื่อตอนที่ไปขนย้ายของมาจากที่สวนเก่าค่ะ เขาก็เริ่มแตกออกมาแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกใหม่แซมลงไปอีก ลองดูค่ะเพื่อนๆ ไม่แน่อาจจะมีสตรอเบอรี่ให้เรากินปีนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่พวกเราจะกลับบ้าน ปุงจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ที่ขึ้นตามพื้นดินเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นู่นยาวไปนู่นค่ะ สวยมาก บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นสระน้ำใหญ่กว้างมากๆค่ะเพื่อนๆ มีนกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ต้นไม้ก็เริ่มแตกออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นต้นสน ผมว่ามีอายุมากเลยค่ะในต้นย้ายใหญ่ ถ้าเขาออกใบมาน่าจะสวยมาก ต้นไม้ที่เห็นแห้งๆอยู่นี่ก็จะเป็นต้นแคค่ะ เป็นแคป่า ปีที่แล้วปูมาเก็บแคป่าไปทำอาหารกินในแกงส้ม เดี๋ยวปีนี้รอให้เขาออกก่อนค่ะ เดี๋ยวปุงจะเก็บไปทำอาหารให้เพื่อนๆชมกันอีกค่ะ วันนี้อากาศช่วงที่ปุงมาตอนแรกก็ดีอยู่ค่ะ ตอนนี้รู้สึกจะอึมครึมซะหน่อย แต่ก็ไม่หนาวจนเกินไปค่ะ มีลมอยู่บ้าง
วันนี้ปุงกับแดนขอลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย